ทั่วโลกฮือฮาจ่อเช็คอินประเทศไทยแล้ว ลิซ่าโชว์เยาวราช และมิสทิฟฟานี่ แอล จี บี ที คิว ไทยสุดปัง วิวพุ่งทะยานสู่สายตาชาวโลกนับล้าน คนไทยยกเป็นลูกสาวแห่งชาติ โปรโมทให้ฟรี ไม่ต้องเสีย ห้าพัน ล้าน ทำเอาตื่นเต้นกันไม่พักค่ะ แบบไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน เพราะก็ต่างคนค่ะมีการเข้าดาวรอดูความปังของลิซ่าและลิซ่ามโนบาล ที่มีการปล่อยโซโล่ผลงานเพลงเดี่ยวชิ้นใหม่ Rockstar ซึ่งก็มีกำหนดค่ะการปล่อยให้ชมกันวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนวันนี้ ซึ่งคนไทยค่ะก็ได้รับชมพร้อมกันเมื่อตอน เจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาแต่เมื่อเวลาตีสี่ค่ะ เจ้าตัวก็มีการออกมาโพสต์สตอรี่บอกงานนี้มีเซอร์ไพรส์ว่าเซอร์ไพรส์มารอดูข้อความพิเศษจากฉันก่อนจะเปิดตัวมิวสิกวิดีโอกันนะคะ จากลิซ่า ก็เรียกว่าหลายคนค่ะต่างก็มีการตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อที่จะตื่นมาดูพร้อมกันตอน เจ็ดโมงเช้า ซึ่งก็ได้มีการเผยแพร่ค่ะให้รับชมผ่านช่องทาง YouTube แอล ลาว Official ซึ่งชาวต่างชาติทั่วโลกค่ะ ก็จะได้รับชมไปพร้อมกับเราด้วยซึ่งก็จะมีช่วงเวลาที่แตกต่างกันออกไป โดยโซนประเทศตะวันตกค่ะ เรียกว่าเวลาก็จะเดินไวกว่าเรานะคะ ซึ่งก็จะได้รับชมก่อนค่ะ คือยังเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน โดยที่ลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา ได้รับชมตอน ห้าทุ่ม เม็กซิโก ประเทศในทวีปอเมริกาเหนือ ได้รับชมตอน หกโมงเย็นที่นิวยอร์กค่ะ รับชมตอน สองทุ่ม และเซาเปาโล นครในบราซิล รับชมตอน สามทุ่ม ส่วนประเทศที่รับชมในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนพร้อมกับเรา ก็คือลอนดอน อังกฤษ รับชมตอนตีหนึ่ง ปารีส ฝรั่งเศส ชมตอนตีสอง มุมไบ นครในอินเดีย รับชมตอนตีห้าสามสิบนาทีเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน รับชมตอน แปดโมงเช้าสำหรับโซลเกาหลีใต้ และโตเกียวญี่ปุ่น รับชมตอน เก้าโมง และเมื่อถึงเวลารับชมค่ะ คนทั่วโลกต่างก็พร้อมใจกันกดเข้ามาดูอย่างล้นหลาม โดยช่วงประมาณ เจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมา เวลาผ่านไปเพียง สามสิบ นาที ยอดวิวค่ะ ก็พุ่งขึ้น หนึ่ง ล้านวิวอย่างรวดเร็วพอช่วงประมาณ แปดโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะ ผ่านไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้น ยอดวิวก็พุ่งไม่หยุดค่ะ ขึ้นสู่ สอง ล้านวิว เรียกได้ว่าขึ้นยอดวิว หนึ่งพัน ครั้งต่อวินาทีเลยก็ว่าได้ และตอนนี้ค่ะ ยอดวิวก็ยังคงพุ่งไม่หยุด งานนี้เกิน สิบ ล้านวิวอย่างแน่นอน โดย เอ็ม วี Rockstar ค่ะ มีความยาวอยู่ที่ประมาณ สอง นาที สี่สิบแปด วินาที เปิดมาด้วยซีนค่ะที่เยาวราช ลิซ่ายืนตระหง่านอยู่กลางถนนยามค่ำคืน มีป้ายไฟนีออนเขียนชื่อร้านเป็นภาษาไทย มีป้ายไฟนีออนเขียนชื่อร้านเป็นภาษาไทย ภาษาจีนปรากฏอยู่เป็นฉากหลังอย่างสวยงามโดยใน เอ็ม วี ค่ะ เปิดมาก็ปล่อยภาพลิซ่าและเยาวราชไปสู่สายตาชาวโลกกันแบบเต็มๆจุกๆ ต่อเนื่องไปเลยถึง สามสิบ วินาที และก็มีการตัดสลับค่ะไปที่ฉากภายในห้างสรรพสินค้านิวเวิลด์บางลำพู ที่ทางสำนักงานเขตพระนคร ได้มีการเข้าไปปรับปรุงพื้นที่ เพื่อจะพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็แลนด์มาร์คแห่งใหม่บริเวณเกาะรัตนโกสินทร์และใน เอ็ม วี Rockstar ค่ะยังมีการสอดแทรกสาว แอล จี บี ที คิว ไทยเข้าไปด้วย โดยหนึ่งในสามสาว แอล จี บี ที คิว ไทยนั้น นั่นก็คือหมอบรูซ คชิสราศรีดาโคตรเจ้าของตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Tiffany สองพันยี่สิบสี่ วัย ยี่สิบหก ปี ซึ่งก็เป็นชาวกรุงเทพมหานคร ซึ่งดีกรีไม่ธรรมดาค่ะ เพราะจบการศึกษาปริญญาตรีสาขาแพทยศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และปัจจุบันค่ะก็เป็นแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป และนักเพศวิทยาคลินิกค่ะ และก็ถือว่าเป็นแพทย์คนแรกด้วยค่ะ ที่ได้รับรางวัลเวที Miss Tiffany และก็ทำให้ค่ะต่างชาติที่รู้จักหมอบรูซมีการออกมาแสดงความคิดเห็นว่าบรูซคชิสรานางงามไทยผู้คว้าอันดับสอง Miss Tiffany สองพันยี่สิบสี่ การประกวดนางงามสาวข้ามเพศชาวไทยที่พัทยาประเทศไทย ได้เข้าร่วมแสดงใน Rockstar เอ็ม วี ของลิซ่า สร้างความโดดเด่นให้กับชุมชน แอล จี บี ที คิว และบ้านของเธอเป็นพิเศษ สำหรับฉันชอบมาก สุขสันต์วันไพรด์และคุณผู้ชมคะสำหรับเนื้อร้องของเพลง Rockstar ของลิซ่าก็มีท่อนหนึ่งค่ะที่มีการโปรโมทประเทศไทยด้วยว่า แต่กรุงเทพนี่แหละเลิศสุด ทุกเมืองที่ฉันกลายเป็นเหมือนบ้านเกิด งานนี้ค่ะเรียกว่าปังไม่หยุดทำให้ต่างชาติค่ะมีการเข้ามาชมฝีมือของลิซ่ารวมถึง เอ็ม วี แล้วก็ประเทศไทยเป็นจำนวนมาก เช่น ลิซ่ากรุงเทพมหานครสวยมาก ทำได้ดีมากลิซ่า คุณจัดการวิดีโอเพลงท่าเต้นได้ทั้งหมดแล้ว สวยงามน่าทึ่งจริงๆ ฉันชอบมันเพลงและ เอ็ม วี และทุกอย่างสุดยอดมาก ควีนลิซ่าสมบูรณ์แบบมาก เธอไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลย และต่างชาติหลายคนค่ะก็มีการยกย่องลิซ่าเป็นควีนและลิสา และต่างชาติบางคนค่ะก็มีการเข้ามาบอกว่าสิ่งที่ฉันชอบที่สุดในเพลงนี้ก็คือเขียนเป็นภาษาอังกฤษเต็มรูปแบบ ถ่ายทำในประเทศไทย และเต็มไปด้วยคนไทยที่ปฏิบัติต่อเธออย่างภาคภูมิใจที่เป็นเธอ ภูมิใจในตัวคุณและลิสามาก คุณคือร็อกสตาร์จริงๆ โดยพบว่าผู้คนทั่วทุกมุมโลกค่ะ ต่างมีการเข้ามาแสดงความเห็นใต้ เอ็ม วี เป็นจำนวนมาก ซึ่งไม่ได้มีแค่เฉพาะภาษาอังกฤษ มีทั้งภาษาจีน ญี่ปุ่น เกาหลี หรือแม้แต่ภาษาเมียนมา ซึ่งเมียนมาเองค่ะ แม้บ้านเมืองยังไม่สงบ แต่วันนี้ก็มีการมาร่วมส่งกำลังใจให้กับลิซ่าด้วย และก็มีความเห็นของคนไทยหนึ่งค่ะน่าสนใจใต้คลิปว่าท่อนแรปมีใส่ชื่อกรุงเทพด้วย Bangkok Soul Party My City คือน้องทำสุดนารีขี่ม้าขาว พยายามช่วยชาติของแท้ ทั้งเนื้อร้องท่าเต้นวายและสถานที่ถ่ายทำรักน้องมากๆ และก็มีคนค่ะเข้าไปเสริมว่าคำที่ว่ามาช้านานที่แท้คือลิซ่านี่เอง และก็มีคนไทยมากมายค่ะรู้สึกภูมิใจกับลิซ่าอย่างมาก เช่น ภูมิใจในตัวน้องลิซ่าดีใจที่น้องสนับสนุนประเทศไทย เยาวราชจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลุย ซอฟต์พาวเวอร์ของแท้ ลูกสาวแห่งชาติไม่ต้องใช้งบ ห้าพัน ล้าน และล่าสุดค่ะก็มีการรายงานนะคะว่าลิซ่า Rockstar ทำถึงมากไทยทำ เอ็ม วี Rockstar ปลุกเยาวราชลุกเป็นไฟ แม่จีนเตรียมเช็คอินแล้ว โดยทางด้านของสื่อฐานเศรษฐกิจค่ะได้มีการรายงาน กระแสนายเว่ยป๋อยังพบว่าคนจีนมีการพูดถึง เอ็ม วี เพลงใหม่ของลิซ่าที่มีสถานที่ชุมชนคนจีน ลิซ่าได้มีการเผยแพร่เสน่ห์ของประเทศจีนไปทั่วโลก นอกจากนั้นค่ะยังทำให้ประเทศจีนติดยอดฮิตที่มีการค้นหาในหลายประเทศ ที่ต่างค่ะมีการรอชมการแสดงอันแข็งแกร่งของราชินีเคป๊อปอันดับหนึ่ง โดยความเห็นของแอดมินบนเว่ยป๋อกับชาวเน็ตจีน ก็เช่น เอ็ม วี เพลงใหม่ถ่ายทำในกรุงเทพประเทศไทย และองค์ประกอบวัฒนธรรมจีนได้รับความสนใจจากทั่วโลก เพลงใหม่ของลิซ่าออนไลน์แล้ว และองค์ประกอบจีนก็เปล่งประกายไปทั่วโลกถึงมาก ผลงานเพลงชิ้นเอกใหม่ของลิซ่าฉากหลังถ่ายทำที่ไชน่าทาวน์กรุงเทพประเทศไทย น่าตื่นเต้นจนคุณไม่ควรพลาด เพลงใหม่มีองค์ประกอบวัฒนธรรมจีนจะเปล่งประกายไปทั่วโลก มีคนจีนมาแสดงความเห็นว่ามาเที่ยวเยาวราชหลายครั้ง อาหารอร่อยมากๆ ราคาไม่แพง ที่สำคัญคือชุมชนคนจีน น่าจะใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง คิดว่าจากนี้ไปหลัง เอ็ม วี ลิซ่าถูกปล่อย จะมีคนจีนจากทั่วโลกที่ไปประเทศไทย เพื่อเช็คอินตามลิซ่าอย่างมากมาย อะไรที่เกี่ยวกับลิซ่าก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่ต้องการ อย่างไรก็ตามค่ะ เยาวราชก็ถือว่าเป็นแหล่งชุมชนชาวจีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยชาวจีนค่ะเริ่มที่จะเข้ามาค้าขายกับคนไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งศูนย์กลางการค้าอยู่บริเวณรอบๆท่าเรือราชวงศ์ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้า ก็มีการสร้างถนนขึ้นเพื่อส่งเสริมการค้าขาย และมีการโปรดเกล้าและพระราชทานนามว่าถนนเยาวราช และก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชีวิตชีวาของประเทศไทย และก็เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วโลก ในฐานะแหล่งรวมอาหารสตรีทฟู้ดยอดนิยม มีร้านอาหารทั้งที่เป็นร้านภายในอาคาร และที่ตั้งร้านริมถนน กล่าวได้ว่าที่นี่ค่ะมีอาหารนานาชาติทุกชนิดให้เลือกลิ้มลอง นอกจากนี้ถนนเยาวราชค่ะยังเป็นสถานที่ในการจัดงานเทศกาลที่สำคัญของชาวจีน รวมทั้งมีอาคารเก่าที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามหลายอาคาร ถนนเยาวราชนั้นค่ะ ถือว่าเป็นหนึ่งในโลเคชั่นยอดฮิตของการถ่ายหนังต่างประเทศ และก็เป็นฉากหนึ่งค่ะในภาพยนตร์ไซไฟแห่งปีอย่าง The Creator ที่มีการยกกองเข้ามาถ่ายทำในประเทศไทยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย
เบื้องลึกอนุทินได้รับเหรียญรัตนาภรณ์คู่องคมนตรีลุงตู่ขณะภูมิใจไทยผงาดปิดสวิตช์แก้รัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งหมวดสองค่ะ อย่างที่รู้กันค่ะว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะก็มีจุดยืนนะในเรื่องของการปกป้องและก็เทิดทูนสถาบันอย่างหนักแน่นทั้งนี้เนี่ยนายอนุทินนะคะยังได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าและก็เหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่สามค่ะพร้อมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีด้วยค่ะสวสายสีน้ำเงินค่ะที่มีความสนิทกับพรรคภูมิใจไทยนะแล้วก็ยังมีเสียงมากกว่าครึ่งนั้นนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งสัญญานะที่อาจจะปิดสวิตช์การแก้ไขรัฐธรรมนูญของฝ่ายสีส้มที่หวังที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะโดยเฉพาะหมวดหนึ่งหมวดสองค่ะก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องนะตั้งแต่เมื่อวานนี้สำหรับว่าที่สวชุดใหม่สองร้อยคนที่รอให้กกต.ประกาศรับรองผลในวันที่สองกรกฎาคมนี้นั้นนะคะแต่ที่น่าสนใจก็คือบ้านใหญ่แล้วก็สวสีน้ำเงินนะคะเข้าสภาสูงพรึบเลยนะคะเรียกว่าเป็นม้ามืดนะที่ไม่เคยออกมาพูดอะไรสักเท่าไหร่ค่ะแต่ก็ฟาดเรียบเลยทีเดียวนะในขณะที่สวสายสีส้มค่ะก็ตกรอบกันเป็นแถวเลยทีเดียวค่ะซึ่งไล่เลียงดูแล้วเนี่ยมีจำนวนสวสายสีน้ำเงินค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบสามคนคิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะสายสีส้ม สิบแปด คนคิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะสายสีแดง สิบสอง คนคิดเป็น หกเปอร์เซ็นต์ และนายทุนนะก็คืออิสระนะคะพรรคอีกของคนกลุ่มอิสระนะคะก็มี แปด คนค่ะคิดเป็น สี่ นะแล้วก็เขียวในป่าก็คือของพลังประชารัฐนะคะเจ็ดคนคิดเป็น สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเฉพาะสวในสายบุรีรัมย์ค่ะที่มีมากที่สุดถึง สิบสี่ คนเลยทีเดียวนะหนึ่งในนั้นก็คือนายมงคลสุรสัจจะค่ะอดีตอธิบดีกรมการปกครองและอดีตผู้ว่าบุรีรัมย์ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีกลุ่มใกล้ชิดสีน้ำเงินก็คือบิ๊กเกรียงนะพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ค่ะอดีตแม่ทัพภาคที่สี่และอดีตประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็เป็นเพื่อนรักของมทหนูนะคะนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะบิ๊กเกรียงเนี่ยก็ได้คะแนนมาเป็นลำดับหนึ่งของกลุ่มด้วยคะแนน สี่สิบ คะแนนนะคะขณะที่การเลือกตั้งระดับประเทศในรอบเลือกไขว้นะบิ๊กเกรียงก็ยังได้คะแนนนำโด่งและก็เป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มด้วยคะแนน เจ็ดสิบห้า คะแนนค่ะโดยข้อมูลอ้างอิงจากกรุงเทพธุรกิจค่ะสวสายสีน้ำเงินนะมีที่นั่งกว่า หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบสาม คนค่ะนะคิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งอีกอำนาจของสภาสูงชุดนี้นะคะที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะที่ต้องใช้การประชุมร่วมของสองสภานะคะโดยนอกจากจะต้องใช้เสียงกึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยในวาระที่หนึ่งและก็สามนะยังต้องใช้เสียงของสวอย่างน้อยหนึ่งในสามร่วมเห็นชอบด้วยนะคะเท่ากับว่าหากมีสวชุดใหม่สองร้อยคนค่ะก็จะต้องได้เสียงสวที่เห็นชอบอย่างน้อยหกสิบเจ็ดเสียงฉะนั้นเนี่ยเมื่ออีกฝั่งหนึ่งฝั่งใดนะกลุ่มอำนาจสภาสูงก็แน่นอนนะคะว่าย่อมถือว่าเป็นแต้มต่อรองไว้ในมือค่ะนั่นก็หมายความว่าสวสายสีน้ำเงินที่มีความสนิทกับพรรคภูมิใจไทยนะคะก็ยังมีเสียงมากกว่าครึ่งหนึ่งอีกด้วยนะคะนี่ก็อาจจะเป็นสัญญาณนะที่จะปิดสวิตช์การแก้ไขรัฐธรรมนูญของฝ่ายสีส้มที่หวังที่จะแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับโดยเฉพาะหมวดหนึ่งและหมวดสองนั่นเองค่ะซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็มีจุดยืนเรื่องของการปกป้องและก็เทิดทูนสถาบันอย่างหนักแน่นนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคก็มีมตินะสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองห้าหกค่ะเพื่อให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรนะที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทำหน้าที่ยกร่างรัฐธรรมนูญและเสนอให้รัฐสภาค่ะพิจารณารับรองตามกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ได้บัญญัติไว้ต่อไปนะโดยการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะต้องไม่กระทบหมวดหนึ่งหมวดสองนะอันเป็นลักษณะสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งทุกฝ่ายมีความเห็นตรงกันว่าจะธำรงรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะแล้วก็เสนอให้สสรที่มาจากประชาชนค่ะมีความเป็นอิสระในการยกร่างรัฐธรรมนูญทุกขั้นตอนเพื่อให้ร่างรัฐธรรมนูญที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนนะคะทั้งนี้ค่ะเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะคะเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์และนายอนุทินค่ะก็ยังได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่สามพร้อมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีด้วยนะคะซึ่งนายอนุทินก็ได้เปิดใจนะบอกว่าตนเนี่ยพูดอยู่ตลอดว่ามีความสำนึกพระมหากรุณาธิคุณทั้งตนและครอบครัวนะมีความตั้งใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ใดๆก็ตามสนองพระเดชพระคุณสนองพระมหากรุณาธิคุณที่ตนได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะนายอนุทินก็กล่าวว่าจริงๆก็ได้รับมาตลอดระยะเวลาเคยถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทของทุกพระองค์ตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีช่วยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนจนมาถึงปัจจุบันค่ะดังนั้นไม่มีอะไรเทียบเคียงความตั้งใจหรือทำให้ตนมีความไขว้เขวว่าจะมีสถาบันอื่นใดที่ดีหรือประเสริฐกว่ามาทดแทนสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยได้อันนี้คือตัวผมนะคะสำหรับเหรียญรัตนาภรณ์ค่ะจัดเป็นเหรียญราชอิสริยาภรณ์อันเป็นบำเหน็จในพระองค์พระมหากษัตริย์นะคะนับเป็นเครื่องหมายในพระมหากรุณาส่วนพระองค์โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะจะพระราชทานแก่ผู้ใดก็แล้วแต่จะทรงพระราชดำริเห็นสมควรผู้ที่ได้รับพระราชทานจะได้รับประกาศนียบัตรนะคะทรงลงพระปรมาภิไธยและประทับพระราชลัญจกรประจำพระองค์กำกับไว้ค่ะหากได้รับพระราชทานเหรียญรัตนาภรณ์ในชั้นที่สูงขึ้นก็ต้องส่งเหรียญดวงเดิมคืนนะคะสำหรับบุคคลที่เคยได้รับเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลปัจจุบันชั้นที่สามค่ะเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมปี สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะพลตรีหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลค่ะพลเอกพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคลค่ะหม่อมเจ้าที่คำพรยุคลค่ะและก็ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะก็มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและนายอนุทินชาญวีรกุลนั่นเองค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ